จองกุก BTS มอบกรรมสิทธิ์อพาร์ตเมนต์ยงซานซิตี้พาร์คมูลค่าราว หนึ่งร้อย กว่าล้านบาทให้กับพี่ชายของเขา สวัสดีทุกคนค่ะเรียกได้ว่าวง BTS ในปัจจุบันนี้มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากค่ะ ไม่ว่าพวกเขาจะอยากจะทำอะไรหรือมีผลงานไหนออกมานะคะซึ่งก็ประสบความสำเร็จพลุแตกกันมาหลายเรื่อง กับเรื่องนี้ค่ะตามรายงานจากบิสแฮนกุกในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด จองกุกได้มอบกรรมสิทธิ์อพาร์ตเมนต์ยงซานซิตี้พาร์คให้กับพี่ชายของเขาเนี่ยค่ะซึ่งเขาซื้อมาในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบแปด ค่ะ จองกุกได้ซื้ออพาร์ตเมนต์ครั้งแรกที่โซฟอเรคทิเมตในซองซูดงค่ะ ยูนิตชั้น สิบเจ็ด ราคา หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านวอนค่ะ จากนั้นในเดือนกรกฎาคมในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา จองกุกได้ซื้ออพาร์ตเมนต์ที่สองค่ะ ที่ยงซานซิตี้พาร์ค อีกยูนิตชั้นที่ สิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สองจุดเก้าแปด ล้านวอน และในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ ค่ะ จองกุกได้ขายอพาร์ตเมนต์โซฟอเรคทิเมสนะคะ ในราคา สองจุดศูนย์ห้า ล้านวอนตามรายงานของบิสแฮนกุกนะคะ จองกุกได้ตัดสินใจจะมอบกรรมสิทธิ์อพาร์ตเมนต์ยงซานซิตี้พาร์คค่ะ ให้กับพี่ชายของเขาในเดือนธันวาคมค่ะ ในปีที่แล้ว ปัจจุบันค่ะ ราคาอพาร์ตเมนต์อยู่ที่ราวประมาณ สี่พัน ล้านวอนนะคะ หรือราวประมาณ หนึ่งร้อย กว่าล้านบาทไทย ยูนิตนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยเครื่องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องรับประทานอาหาร สี่ห้องนอน และสองห้องน้ำนั่นเองค่ะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ